สวัสดีครับผมบีโคโดนะครับก็มาถึงคันที่สี่แล้วนะครับก็คันนี้นะครับเป็นตัวสี่ประตูนะครับสีน้ำเงินนะครับที่เป็นสีที่โคตรหายากมากนะครับณตอนนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับตัวรถก็ยังไม่ได้แต่งนะครับเดี๋ยวลูกค้าของพี่แพรนะครับหรือว่าพี่นัทนะครับจะออกรถที่สิบห้านะครับก็เดี๋ยวผมจะแต่งโชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าก็ขอขอบพระคุณนะครับลูกค้าสำหรับลูกค้านะครับสี่ท่านนะครับพี่แพรนะครับน้องฟุกนะครับแล้วก็ พี่โก้นะฮะ แล้วก็ของพี่รังสรรค์นะครับ คันสุดท้ายเนาะก็เดี๋ยวลูกค้าจะไล่รับรถกันนะครับก็เริ่มจากไล่ไปเลยนะครับไล่ไปเลยก็คือพี่รังสรรค์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเจอกันนะครับส่วนพี่โก้ก็วันเสาร์นะครับส่วนน้องฟุกก็วันอาทิตย์นะครับส่วนพี่แพรหรือว่าพี่นัทแล้วก็พี่นัทเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันวันพุธนะครับที่สิบห้านะครับก็เดี๋ยววันที่สิบสี่เราผมจะแต่งรถของ คุณแพรนะครับของของพี่แพรนะครับมาโชว์อีกครั้งหนึ่งนะฮะตัวนี้รับประกันได้ว่าถูกใจแน่ครับตัวนี้ผมใส่เต็มนะครับสำหรับสีน้ำเงินคันนี้นะครับเพราะว่าเป็นสีที่หายากนะครับต้องแต่งให้แบบโอ้โหโคตรเทพนะครับจริงๆแล้วแต่งโคตรเทพทุกคันแหละครับผมเนาะก็ เอ่อผมก็เอ่อ สี่คันนะครับที่ผ่านมานะครับก็ผมก็ขอขอบพระคุณลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะครับที่กำลังออกรถหรือว่าที่ออกรถไปแล้วนะครับแล้วก็ลูกค้าที่สอบถามเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแต่งรถสไตล์การแต่งรถหรือว่าข้อมูลของตัวรถนะครับก็ผมขอขอบพระคุณมากนะครับ ลูก เอ่อลูกค้านะครับเอ่อที่ได้แต่งรถไปนั้นนะครับผมต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมได้นำประสบการณ์นะครับรถที่ผมได้แต่งให้ลูกค้านะครับ ทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะนำจุดเด่นข้อดีของแต่ละ แบบว่าแต่งแบบไหนแต่งเตี้ยยีราฟแคะนะครับหรือว่ายีราฟสูงนะครับยังไงแต่งแบบไหนนะครับให้เหมาะสมนะครับให้ถูกตามสไตล์ของลูกค้านะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมมั่นใจนะครับว่าผมจะนำข้อมูลตรงนี้นะครับนำไปพัฒนานะครับที่จะแต่งรถให้กับลูกค้าได้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็ข้อมูลตรงนี้นะครับก็ ถือว่า มีมากพอสมควรนะครับมั่นใจได้นะครับซื้อรถกับ บี คอโดนะครับไม่ว่าจะแต่งสไตล์ไหนนะครับผมกล้ารับประกันนะครับอ่าทั้งข้อมูลรถแล้วก็การแต่งรถโปรโมชั่นนะครับก็สำหรับลูกค้านะครับที่ออกรถไปก็ขอขอบคุณมากๆนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมในนามบริษัทเชฟโรเลตเชอรวันนะครับ บี คอโดนะครับก็ขอขอบพระคุณลูกค้านะครับทั้งสี่ท่าน นี้นะครับพี่รังสรรค์นะครับพี่โก้น้องฟุกแล้วก็คุณแพรนะครับมากๆนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนแล้วก็มั่นใจเชื่อใจตอกย้ำความสำเร็จของเราในทุกๆวันนี้นะครับก็ ได้ทำให้เรานะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับตัว รถการแต่งรถสไตล์รถลูกค้าชอบแบบไหนจะแต่งแบบไหนโทรเข้ามาปรึกษาปรึกษาเราได้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ได้ออกรถไปแล้วเนาะก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์นะครับจงช่วยคุ้มครองนะครับให้ลูกค้าที่ได้ออกรถไปแล้วหรือว่ากำลังที่จะออกรถนี้ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งเป็นอันตรายทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้กิจการการค้านะครับหรือว่าการงานที่ทำอยู่นั้นจงประสบแต่ความสำเร็จร่ำรวยเงินทองมหาศาลมากๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับถูกหวยทุกงวดทุกงวดนะครับก็และก็ขอให้สุขภาพมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับตลอดทั้งปีนี้นะครับขอขอบพระคุณมากครับลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม